สวัสดีค่ะ แอน ม่วนใจ๋ ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาทำนมชมพูค่ะ นมชมพูนะคะ อันนี้ใส่นมสดลงไปจ้ะ นมสด นมข้น แล้วก็น้ำแดงเฮลูบอยค่ะ สีแดงเป็นนมชมพูค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะคะ เป็นนมชมพูปั่นจ้ะ แล้วก็ใส่นมสดลงไป ทำการปั่น นมชมพูปั่นทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆค่ะ หอมน้ำแดงเฮลูบอยค่ะ เมนูนี้กินแล้วสดชื่น อันนี้จะปั่นไม่ยากนะคะ 2-3 ทีก็ละเอียดแล้วค่ะ เพราะว่าตัวน้ำจะเป็นนมสดนะคะ นมสดปั่นกับน้ำแดงเฮลูบอยจ้ะ ก็จะเรียกเป็นนมชมพูหรือว่านมเย็นก็ได้ค่ะ พอปั่นเนียนๆทีสองทีก็เสร็จ จะมาใส่แก้ว 28 ออนซ์กันนะคะ อันนี้ใส่แก้ว 28 ออนซ์ค่ะ นี่เนียนไหม กิ๊บน่ากิน สีหวานหวาน จะหอมน้ำแดงเฮลูบอยด้วย หอมนมสดด้วย หวานหวานกำลังดีค่ะ นี่เราเทใส่ในแก้ว 28 ออนซ์นะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งใส่วิปครีมด้วยค่ะ วิปครีมแล้วก็ราดคาราเมล ก็เลยจะใส่ไม่เต็มแก้วนะ เพราะว่าต้องเผื่อวิปครีมด้วยค่ะ วิปครีมแล้วก็เดี๋ยวจะราดคาราเมลนะคะ เข้ากันมาก อันนี้ค่ะ วิปครีมทางร้านจะทำไม่หวานนะคะ จะใช้ความหวานของพวกคาราเมลแล้วก็พวกช็อกโกแลตแทนค่ะ เพราะทางร้านวิปครีมทำจากนมสดนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหม แก้วนี้คุ้มเลยค่ะ แล้วก็ราดคาราเมลนะคะ ท็อปปิ้งคาราเมลค่ะ แล้วปิดฝาแก้ว นี่นมชมพูค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ